สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับ HK045 คือเก่าครับ ท่านผู้ชมก็จะฟ้าวเบื่อกันนะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่กับ คุณปู่ไปก่อนครับ นี่ครับเป็นแบบ เป็นหม้องไอ้เพิ่นปลูกอ้อยนะครับผมครับ ก็สิมีใบอ้อยมีต้นอ้อยนะครับเพราะว่าเขาจะ ลอกออกเฮ็ดนาครับผมก็สิ เราก็สิเอาดินไปก็เราก็ต้องลอกหญ้าออกก่อนครับบ่ซั้น หญ้ามันสิหลายโพดนะครับ ครับ อยู่กับพ่อไม้ครับผม พ่อไม้นี่อายุ สิเกือบ70แล้วเดะครับ แต่ว่ายัง แข็งแรงครับยังขับรถ ได้ทุกอย่างครับ ครับ อายุไม่เกี่ยว ขับได้หมดทุกอย่างพ่อไม้บอกครับ นี่ครับโอ้ ตักเบิดมื้อครับพี่น้องตักเบิดมื้อเบิดน้ำมัน บ่ถึง2แกลลอนครับ ตักช้าๆครับไม่รีบไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็วิ่ง2คันครับ2คันเดก้าครับบักกี้ครับ แล่น2คันครับผมแล่นถอยสต็อกนะครับสต็อกดินไว้ ไปทะเลหน้าฝนนะครับผม ผมอาจจะถ่ายได้บ่โดนครับเพราะว่า อากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับเพราะว่าโทรศัพท์ก็ร้อนไปนำอาจสิได้สักประมาณ4-5นาทีครับหรือว่าประมาณ3นาทีครับเดี๋ยว ผมก็สิเบิ่งก่อนว่า โทรศัพท์ผมมันจะไหวส่ำใดครับ เดี๋ยวผมไปถ่าย ให้เบิ่งการ control ของ พ่อไม้ครับ เดี๋ยวผมจะซูมเอานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอยู่มุมนี้ นะครับ เดี๋ยวผมหามุมกัน นี่ครับ ครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวเบิ่งความหมาย control ครับ เห็น control ซกมวยครับผม ซกมวย ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอาดินนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ